ช่วงนี้ไฟไหม้กันบ่อยครับ นะฮะไฟไหม้กันบ่อย นะ บางพีก็ไฟไหม้เพิ่มอีกจุดหนึ่งฮะ นะฮะพูดถึงเรื่องไฟไหม้นี่นะครับ นะ แอดมินก็นึกถึงย้อนไปถึงสมัยเสื้อแดงครับ ที่มันมีควันไฟอะไรแบบนี้แหละ โอ้ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไฟตัวจริง นะฮะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไฟตัวจริงใกล้พวกเสื้อแดงนี่แหละครับ นะ เผาบ้านเผาเมืองนะครับไม่ใช่วาทกรรมนะ ยกฟ้องแค่คดีเดียวแต่มีคดีอื่นอีกเพียบ นะ แหมไอ้พวกเสื้อแดงก็จะ อ้างอยู่นั่นแหละโอ๊ยเสื้อแดงไม่ได้เผาเสื้อแดงไม่ได้เผาแหม ไม่ได้เขายกฟ้องแค่คดีเดียวแต่คดีอื่นเนี่ยติดคุกกันเพียบบางคดีถึง ตัดสินประหารชีวิตก็มีนะครับดีเจต้อยนะฮะ นะก็นึกถึงเหตุการณ์นั้นครับ เวลามีไฟไหม้ไฟอะไรเงี้ย นะ นี่นะฮะ ก็อยากจะย้อนอดีตสักนิดหนึ่งครับ นะ ว่าคนที่มันยังเคลื่อนไหวอยู่ขณะนี้ ที่ใช้ชื่อกลุ่มว่าไทยไม่ทนเนี่ย นะ เราอย่าลืมกันครับเราอย่าลืมกันคนไทยอย่าลืมง่ายครับ ไอ้พวก เด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เพิ่งโตเพิ่งมาเป็นประชาธิปไตยเพิ่งออกมาประท้วงเนี่ย มัน เด็กมันเพิ่งโตอ่ะพูดภาษา ชาวบ้านอ่ะ เด็กมันเพิ่งโต มันเคยรู้เรื่องเหล่านี้ไหม นะ บ้านเมืองเราก็ยังไม่พ้นกลิ่นอายของควันไฟพวกนี้หรอกครับ ยังอยู่ภายใต้กลิ่นควันไฟพวกนี้อยู่ พร้อมที่จะเผาพร้อมที่จะอะไรกันครับ นะฮะ พร้อมที่จะเผากันอยู่ตลอดเวลา นี่ถ้าโควิดหมดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเจอม็อบไอ้ไทยไม่ทนอะไรต่ออีก นะ ก็อยากจะย้อนอดีตให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมกันครับอย่าลืมกัน นะพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายคนไทยทั้งหลาย เราเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเราต้อง จำไว้เสมอระลึกไว้เสมอครับ บ้านเมืองเราครับ บ้านเมืองเรา อย่าให้มันกลับไปเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ หัดเรียนรู้และจดจำครับ นะ หัดเรียนรู้และจดจำบ้างเด็กรุ่นใหม่ ไปศึกษาบ้าง ไม่ใช่เขาออก พากันออกมาห่อม็อบก่อม็อบกันเนี่ย นะ รู้เรื่องรู้ราวอะไรบ้างไหมเนี่ย ไปตามๆกันเนี่ย รู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยสุดท้ายก็อยู่ภายใต้ขี้ข้าไอ้แมวเนี่ย นะครับ เรายังอยู่ภายใต้ควันขี้ข้าไอ้แมวอยู่ นะ เห็นไหมไอ้จตุพรไอ้แมวไม่กล้าโผล่มาขับเฮาเลยเห็นไหม เพราะว่าอะไร นะเพราะว่าเรื่องไฟไหม้นี่พวกนี้มันไม่ยุ่งนะ <laughs> มันจะเข้าตัวมันเองไง นะปกติแมวต้องมาแล้วนะ ปกติแมวนี่ต้องมาโชว์วิสัยทัศน์แล้วนะโอ้ยดับไฟยังไงอะไรยังไง หายไปแล้วไม่มีแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะมันกลัวไฟ ไหม้ คนพวกนี้ฮะ นะ มันเป็นแผลเก่าที่เรียกว่า ทุกวันนี้มันก็ยังอบอวลกับควันไฟอยู่ นะครับ สังเกตนะแมวไม่ออกมาโชว์วิสัยทัศน์ในการดับไฟเลย เพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะโดนตอบกลับ ว่าเนี่ยทำไฟ ไหม้บ้านไหม้เมืองอีกแล้วเนี่ย นั่นนะฮะก็อยากจะ ย้อนอดีตทบทวนความจำครับเห็นไฟไหม้แล้วมัน เป็นแผลประเทศไทยที่เรียกว่า ไม่อยากจะให้ลืมกันนะฮะ ประเทศไทยเรายังต้องเจอประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแบบนี้อีกถ้า นะ แต่ถ้าลุงตู่ยังอยู่ก็คงจะ ช่วยดับไฟต่อได้นะครับ นะฉะนั้นนะ ก็ลุงตู่ก็คงต้องอยู่จนกว่าควันไฟเหล่านี้จะหมดไปครับ
ไรปีเสียหนุนดวงมหาเศรษฐีใส่กันโควิดไม่ได้แต่เท่มากไรอย่างแรง ไตปลาแห้งพัทลุงโทร 062 838 9959